สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปิดตู้เย็นให้ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือตู้เย็นเก่า เที่ยวที่แล้วลงคลิปไปแล้วเสียงมันไม่ได้ยิน ถ่ายภาพก็มองไม่เห็น ก็เลยจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง ชั้นมันมีเยอะมาก มันเป็นตู้เย็นรุ่นใหม่ และมันเป็นชั้นแก้ว แต่มันเสีย ใช้งานยังไม่ถึงสี่ปี ก็เสียดายความใหม่ จะขายให้คนซื้อของเก่าก็น่าจะตีได้ไม่เกินสองร้อย ก็เลยเอามาทำแบบนี้ทุกคน เปิดน้ำยาออกให้หมด ให้มันไม่มีกลิ่นน้ำยาแอร์ แล้วเราก็มาทำความสะอาดตามแต่ละชั้น แล้วก็เอาของแต่ละอย่าง แต่ละชิ้นที่เราหาที่เก็บยากหรืออะไร เนี่ย แล้วก็เอามาไว้ตามเนี้ย ตามชั้นของมันเนี่ย จะเป็นแก้วหรือเป็นภาชนะ เป็นถ้วยเป็นชามแล้วแต่ อันชั้นบนนี่ก็จะไว้กระเป๋าเล็กๆ มันไม่จำเป็นต้องไว้กระเป๋า แต่ว่าไว้อะไรก็ได้ แต่ว่านี่มันไม่มีที่เก็บก็เอามาไว้เฉยๆ แล้วใครจะทำแบบนี้ก็ได้ ถ้าใครบ้านใครมีตู้เย็นเก่า ก็เอามาดัดแปลง ทำแบบนี้ก็ได้ทุกคน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ